เมื่อเด็กหนุ่มบังเอิญพบลูกนกอินทรีที่ถูกทิ้ง โชคชะตาจึงทำให้ทั้งสองได้กลายเป็นเพื่อนกัน และเขาก็ช่วยดูแลและฝึกมันให้เติบโตเป็นอินทรีราชาแห่งหุบเขา Brothers of the Wind 2015 หนังเรื่องนี้เริ่มต้นในปี 1960 ในสถานที่แห่งหนึ่งบริเวณเทือกเขาแอล และเราจะได้รู้จักกับชายที่มีชื่อว่าแดนเซอร์ เขาเป็นเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่า เขาดูแลสัตว์ป่าที่ต้องการความช่วยเหลือบนภูเขาแห่งนี้ ซึ่งเขาก็มีเรื่องราวของเด็กชายกับนกอินทรีมาเล่าให้ฟัง มันเป็นเรื่องราวที่นานมาแล้ว และเขาก็ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย เมื่อเขาเริ่มเล่า เราก็ได้เห็นนกอินทรีตัวน้อยกำลังฟักออกมาจากไข่ โดยมีพ่อและแม่คอยเฝ้าดูอยู่ ซึ่งแดนเซอร์ก็ได้เปรียบทั้งคู่ว่าเป็นราชาและราชินีของหุบเขานี้ ดังนั้นลูกๆที่เกิดออกมา จึงเปรียบเสมือนเจ้าชายที่จะมาเป็นราชาแทนผู้พ่อ แต่เส้นทางของเจ้านกอินทรีตัวน้อยนี้กลับไม่ง่าย เพราะมันจะต้องแย่งชิงบัลลังก์กับพี่ชายที่ฟักออกมาก่อนแล้ว ซึ่งเขาก็แข็งแกร่งกว่าด้วยในเมื่อยังเด็กอยู่สองพี่น้องไม่รู้เลยว่าพ่อของเขามีศัตรูมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพรานป่าเคลเลอร์ หรือแม้แต่นกอินทรีตัวอื่น นี่ทำให้พ่อนกต้องเสี่ยงอันตรายมาก เพื่อหาอาหารมาให้ลูกๆในแต่ละวัน และในวันหนึ่งศัตรูก็บินลุกล้ำเข้ามาในเขตของพวกเขา ผู้พ่อซึ่งเป็นราชาจึงต้องออกไปปกป้องลูกๆ แต่แล้วในการต่อสู้นั้น ทั้งคู่ก็ร่วงหล่นลงมาจากฟ้า และกระแทกพื้นด้านล่างจนตายทั้งคู่ทางด้านผู้แม่ที่รู้ว่าเขาจะไม่กลับมาแล้ว เธอจึงต้องเริ่มเลี้ยงดูลูกชายของเธอเพียงลำพัง ส่วนแดนเซอร์ ในเวลาต่อมาเขาก็พบร่างของพ่อนกอินทรีขณะที่เขากำลังเสียใจอยู่นั้นพรานป่าเคลเลอร์ก็เดินผ่านมาเจอ ซึ่งเขาก็บอกกับแดนเซอร์ว่านายไม่สามารถดูแลสัตว์ทุกตัวไหวหรอก ต่อมาแดนเซอร์จึงถามว่าลูคัสลูกชายนายเป็นยังไงบ้าง แต่เคลเลอร์ก็ดูลังเลที่จะคุยเรื่องนี้ และเขาก็ไล่ตามหมาของเขาไปทำให้ต่อมาเมื่อแดนเซอร์ได้เห็นลูคัสทำตัวลับๆล่อๆเขาจึงคิดว่าเด็กชายคนนี้คงเหมือนกับอินทรีตัวน้อยที่ถึงแม้จะมีบ้าน แต่มันกลับเป็นบ้านที่อยู่แล้วไม่มีความสุข จากนั้นในเวลาต่อมาเมื่อแม่นกบินออกไปหาอาหารสองพี่น้องก็เริ่มทะเลาะกัน ซึ่งผู้น้องที่อ่อนแอก็ต้องพ่ายแพ้อยู่เสมอๆและบ้านที่พังทลายหลังนี้ ซึ่งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติที่สวยงาม ครั้งหนึ่งพ่อแม่และลูคัสเคยอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ตอนนี้มันกลายเป็นที่หลบภัย หรือการเข้ามาระลึกถึงความทรงจำต่างๆของลูคัส เพราะก่อนหน้านี้เขามีครอบครัวที่อบอุ่น แต่แล้วหลังเหตุเพลิงไหม้ที่ทำให้แม่ตาย ลูคัสก็ไม่คุยกับพ่อของเขาอีกเลย รวมถึงในคืนนี้ที่ผู้พ่อชวนลูคัสออกมาฉลองกินของดีๆในคืนวันอาทิตย์ แต่ลูคัสก็ไม่แม้แต่จะพูดอะไรสักคำ ผู้พ่อจึงต้องจำใจปล่อยเขาไว้คนเดียว ซึ่งเมื่อพ่อออกไปลูคัสก็จูบกำไลที่แม่ให้เพื่อระลึกถึงเธอ จากนั้นหลายสัปดาห์ต่อมาลูกๆอินทรีก็เติบโตขึ้นมาและเริ่มกินอาหารเยอะขึ้น ดังนั้นผู้แม่จึงไม่สามารถเลี้ยงทั้งสองตัวได้ไหว เธอจึงจะต้องเลือกว่าจะให้ใครเป็นทายาทผู้สืบทอดตำแหน่งราชาตัวต่อไป และแล้วในเวลาต่อมาเมื่อเธอออกไปหาอาหาร อีกาสองตัวก็บินมาที่รังเพื่อแย่งซากสัตว์ จากนั้นพวกมันก็หาเรื่องลูกนกอินทรีทั้งสอง ซึ่งเจ้าน้องชายก็ยอมให้พวกอีกาจิกกัดรังแก ต่างจากผู้พี่ที่ต่อสู้เพื่อรักษาศักดิ์ศรีของตัวเอง ซึ่งเมื่อไล่พวกอีกาไปได้ในที่สุด พี่ชายก็เข้ามาทะเลาะกับน้องที่ทำตัวอ่อนแอแบบนี้ ซึ่งน้องก็สู้ไม่ได้ และลื่นไถลตกจากรังที่สูงหลายสิบเมตร ฟุบลงไปในพุ่มหญ้าด้านล่างได้รับบาดเจ็บ ตอนนี้ลูกนกยังไม่สามารถบินได้ ดังนั้นเขาจึงได้แต่รอให้แม่มาช่วย แต่ทว่าเมื่อเธอกลับมาเนี่ย ถึงแม้เธอจะได้ยินเสียงของเขา แต่เธอก็เลือกที่จะทิ้งเขาให้เผชิญชะตากรรมด้านล่าง เพราะเธอต้องการที่จะเลี้ยงลูกตัวที่แข็งแกร่งที่สุด เพื่อให้ได้เป็นราชาตัวต่อไป นี่จึงทำให้ลูกนกอินทรีผู้น่าสงสารต้องเผชิญกับฝูงมดและสภาพอากาศอันหนาวเหน็บตลอดคืน อีกทั้งในตอนเช้า ลูกนกก็เดินมาเจอเข้ากับลูกหมาจิ้งจอก เขาจึงพยายามสู้เอาตัวรอด และรีบหนีไปก่อนที่แม่ของพวกมันจะมา แต่ทันใดนั้นลูกนกก็ได้เจอเข้ากับสเกลหมาของเคลเลอร์ ลูกนกคิดว่าตัวเองจะไม่รอดแล้ว แต่แล้วเจ้าหมาก็ได้ยินเสียงลูคัสเรียก มันจึงปล่อยลูกนกไป ซึ่งต่อมาโชคชะตาก็พาให้ลูคัสมาเจอกับลูกนกจนได้ ลูคัสได้เห็นว่าลูกนกบาดเจ็บและหนาวเหน็บ เขาจึงถอดเสื้อมาคลุมไว้ จากนั้นก็พาลูกนกไปที่บ้านหลังเก่าของเขา จากนั้นเขาก็ได้กรีดหมอนใบเก่า เพื่อทำเป็นรังให้กับเจ้านก และเมื่อเขาเห็นว่ามันหิว เขาก็นำขนมปังที่มีติดตัวมาให้มันกิน แต่ก็แน่นอนว่านกอินทรีมันไม่กินขนมปังครับ ก่อนออกไปเขาก็ถอดเสื้อมาคลุมให้กับมัน จากนั้นเขาก็ไปช่วยพ่อทำรั้ว ซึ่งทั้งสองก็ไม่ได้เอ่ยปากคุยกันอยู่ดี ในเวลาต่อมาเมื่อพ่อหลับลูคัสเขาก็แอบไปขโมยไส้กรอกและรีบวิ่งไปที่บ้านหลังเก่า เพื่อนำไปป้อนลูกนก ซึ่งเขาก็ดีใจมากที่เจ้านกยอมกินอาหาร และในเวลาเพียงวันเดียวทั้งสองก็กลายเป็นเพื่อนกัน โดยมีแดนเซอร์สังเกตถึงความสัมพันธ์ของพวกเขา การมีเจ้านกเข้ามาในชีวิต มันทำให้ลูคัสคลายความเหงา ความโศกเศร้าไปได้มากเลยล่ะ และในวันต่อมาลูคัสก็ได้นำยาเพื่อมาทำเป็นรังให้กับมัน จากนั้นเขาก็ไปสอหาไส้เดือนมาป้อน ขณะที่เขาหยอกมันเล่นอยู่นั้นแดนเซอร์ก็ได้เปิดประตูเข้ามา เขาบอกว่าอินทรีขึ้นชื่อเรื่องการเลี้ยงยาก และบอกว่าไส้กรอกกับไส้เดือนไม่ดีต่อมัน ว่าแล้วเขาก็มอบตับเป็ดให้ ซึ่งเจ้านกก็กินอย่างอร่อยอร่อย ต่อมาแดนเซอร์ใช้โอกาสนี้ถามว่าทำไมลูคัสถึงไม่ยอมพูดกับเคลเลอร์ ถ้ายังการมาอยู่ที่นี่โดยไม่บอกเขา แบบนี้มันจะทำให้เขาโกรธเอานะ และตัวเคลเลอร์เองก็ไม่ยอมพูดอะไร เกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนที่เมียตายเลย แต่ถึงจะถามยังไงเนี่ย ลูคัสก็ไม่เอ่ยปากสักคำ ดังนั้นแดนเซอร์จึงเปลี่ยนเรื่อง บอกว่าการให้นกอยู่ในห้องทึบๆไม่ดีกับมัน ควรให้มันได้โดนแสงแดด เพื่อที่มันจะได้ผลัดขน ต่อมาในวันนั้นขณะกำลังทำรั้วกับพ่อ ผู้พ่อก็พยายามเข้ามาใกล้เพื่อจะได้คุยปรับความเข้าใจกัน แต่ลูคัสเนี่ยก็อึดอัดใจ เขาเลยทำท่าจะเดินหนี ซึ่งนี่เลยทำให้ผู้พ่อหมดความอดทน เขาจึงสั่งให้กลับมาทำงานซะ ดังนั้นตลอดทั้งวันเนี่ยลูคัสก็เลยไปไหนไม่ได้ ซึ่งเมื่อเขากำลังกวาดคอกไก่อยู่ ลูคัสก็หมดความอดทนและเดินออกไป โดยที่ตั้งใจเปิดประตูคอกค้างเอาไว้ ซึ่งนี่ก็ทำให้ในเวลาต่อมาจิ้งจอกได้เข้ามาที่คอกไก่ และไล่ฆ่าไก่ตายไปหลายตัว เมื่อเคลเลอร์ตามมาดูเนี่ยมันจึงทำให้เขาโกรธมาก และเดินตามหาลูคัสไปทั่วบ้านเพื่อจะดุด่า แต่ก็หาเขาไม่เจอ ทางด้านลูคัสได้จับไก่หนึ่งตัวเพื่อนำไปให้เจ้านกกินในบ้านหลังเก่าซึ่งเมื่อไปถึงเขาก็เห็นว่าจิ้งจอกกำลังโจมตีนกอยู่ลูคัสจึงไล่มันไปได้ทันเวลาจากนั้นเขาก็ใช้เวลาเกือบทั้งคืนเล่นกับเพื่อนเพียงคนเดียวของเขาและในเวลาต่อมาที่เขากลับมาบ้านลูคัสบังเอิญเปิดคัมภีร์ไปเจอภาพของเรื่องราวหนึ่งซึ่งเมื่ออ่านดูมันก็เป็นเรื่องราวของสองพี่น้องชื่อเคนกับเอเบิลคือข้อมูลบางแหล่งเนี่ยบอกว่าชื่อเคอินแต่ผมจะเรียกตามในหนังว่าเคนนะครับโดยในเรื่องเนี่ยเคนพี่ชายต้องการจะฆ่าเอเบิลซึ่งเรื่องมันดันคล้ายกับเจ้านกอินทรีมากดังนั้นลูคัสจึงตัดสินใจตั้งชื่อเพื่อนของเขาว่าเอเบิลแต่เขาจะเปลี่ยนตอนจบของเรื่องนั่นคือเอเบิลจะต้องรอดในเวลาต่อมาขณะที่ลูคัสพยายามจับหนูไปให้เอเบิลเขาก็ได้สังเกตเห็นว่าเคนได้รับการฝึกฝนจากแม่จนเขาพัฒนาไปอีกขั้นเพื่อเตรียมตัวที่จะเป็นราชาของหุบเขาดังนั้นลูคัสจึงพยายามสอนเอเบิลให้บินและล่าสัตว์เขาจะได้ไล่ตามพี่ชายทันแต่แดนเซอร์เนี่ยก็บอกว่ามันยังเด็กเกินไปต้องรอให้มันผลัดขนก่อนซึ่งเมื่อมันพร้อมสัญชาตญาณจะสอนมันเองครับแดนเซอร์ยังบอกอีกว่าเขาได้คุยกับเคลเลอร์แล้วซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เขาอยากจะจ้างผู้ช่วยเพราะงั้นลูคัสสามารถมาอยู่กับเขาได้อีกทั้งเขายังสามารถสอนให้ลูคัสรู้วิธีการฝึกเอเบิลได้ด้วยดังนั้นลูคัสจึงใช้เวลาคิดตัดสินใจตลอดวันและในที่สุดเขาก็ตามแดนเซอร์ไปดูบ้านของเขาซึ่งนี่ทำให้ลูคัสได้เห็นภาพของเด็กหนุ่มกับนกอินทรีที่ดูคล้ายเขากับเอเบิลมากและลูคัสยังได้รับอุปกรณ์การฝึกนกที่แดนเซอร์ส่งต่อให้อีกด้วยวันรุ่งขึ้นลูคัสพาเอเบิลลอยแพมาอยู่กลางทะเลสาบจากนั้นเขาก็จับปลาขึ้นมาให้เจ้านกอินทรีจับกินด้วยตัวเองแต่เอเบิลกลับอยู่เฉยปล่อยให้มันดิ้นกลับลงไปในน้ำส่วนทางด้านเคนนั้นตอนนี้เขาผลัดขนเสร็จแล้วดังนั้นเพื่อให้เขากล้าที่จะบินผู้แม่จึงล่าเหยื่อแล้วโยนมันล่อให้เคนบินออกมากินเองซึ่งเขาก็ตัดสินใจกระพือปีกบินสู่ท้องฟ้าอย่างกล้าหาญได้สำเร็จกลับมาที่ลูคัสเขายังคงพยายามฝึกเอเบิลให้บินได้โดยวันนี้เขามีสิ่งประดิษฐ์มาด้วยซึ่งเขาก็ได้ดึงมันขึ้นไปพร้อมกับเอเบิลเพื่อจำลองรังของนกนั่นเองแต่ถึงแม้เขาจะเอาอาหารมาล่อเนี่ยเอเบิลก็กลัวเกินกว่าจะลองบินออกไปครับดังนั้นเด็กน้อยจึงโยนมันลงมาแต่มันก็ขยับปีกไม่เร็วพอลูคัสยังไม่ลดละความพยายามเขาให้เอเบิลเกาะแขนจากนั้นก็พามันมาที่เนินเขาเมื่อกระแสลมได้ปะทะกับเจ้าเอเบิลมันก็เริ่มกางปีกออกแต่ว่ามันก็ยังกลัวอยู่ครับลูคัสจึงชี้ให้เจ้านกโดดเลยแกทำได้แน่ซึ่งในที่สุดมันก็รวบรวมความกล้าและบินออกไปได้เป็นครั้งแรก เมื่อเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันพวกเขาก็พลอยหลับไปบนหลังคาบ้านหลังเก่าแต่เมื่อลูคัสตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้นเอเบิลก็ไม่อยู่ข้างๆเขาเริ่มกังวลและมองหันไปรอบๆจากนั้นเขาก็ยิ้มออกมาได้เมื่อเห็นเจ้าเอเบิลกำลังโผบินอยู่บนท้องฟ้าเขาตะโกนเชียร์เพื่อนอย่างสุดเสียงในที่สุดมันก็ทำสำเร็จจากนั้นเมื่อมันกลับลงมาเกาะอยู่บนก้อนหินลูคัสจึงรีบวิ่งไปหาอย่างตื่นเต้นแต่แล้วเอเบิลก็บินหนีไปแม้เขาจะพยายามวิ่งตามแต่มันก็บินไปไกลจนลับสายตานี่ทำให้ลูคัสเริ่มใจเสียเขากลัวมากว่ามันจะไม่กลับมาแล้วเขาเล่าเรื่องนี้กับแดนเซอร์ฟังแดนเซอร์จึงปลอบใจว่าสักวันมันจะกลับมาแต่จริงๆแล้วเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ทางด้านเอเบิลตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่มันจะต้องล่าด้วยตัวเองมันได้สังเกตเห็นฝูงมาหมอดอยู่เบื้องล่างมันจึงบินโฉบลงไปแต่พวกมาหมอดก็ไหวตัวทันและหนีแตกกระเจิงเข้าหลุมกันหมดเอเบิลที่แห้วเนี่ยเลยเปลี่ยนเป้าหมายไปหาเลียงผาแทนแต่ว่าพวกมันก็ตัวใหญ่กว่าและสู้เขากลับจากนั้นเลียงผาก็ลากเขาลงไปตามหน้าผาหินนี่จึงทำให้เอเบิลกระแทกหินได้รับบาดเจ็บมันเป็นการแสดงให้เห็นว่าการใช้ชีวิตบนโลกกว้างไม่ง่ายเลยสำหรับเขาอีกทั้งเขายังต้องเอาชีวิตรอดจากปืนของเคลเลอร์แล้วก็พี่ชายของเขาด้วยที่ตอนนี้กลายเป็นนักล่าผู้ยิ่งใหญ่ทางด้านลูคัสเขายังคงพยายามออกตามหาเอเบิลด้วยความเป็นห่วงถึงแม้เวลาจะผ่านไปแค่3วันแต่สำหรับเขามันเหมือนทั้งชีวิตที่ต้องรอซึ่งในที่สุดขณะที่เขาปั่นจักรยานตามหาเอเบิลก็บินกลับมาหาเขาจนได้นี่ทำให้เด็กน้อยได้เรียนรู้ว่าความหวังเป็นสิ่งที่มีคุณค่าส่วนเอเบิลก็ได้เรียนรู้วิธีบิน จากนั้นลูคัสก็นำขนของเอเบิลมาปักไว้บนก้อนหินเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมา ในเวลาต่อมาแดนเซอร์ช่วยให้คำแนะนำเพื่อให้ลูคัสไปสอนเอเบิลล่าสัตว์แต่แล้วขณะอธิบายเด็กน้อยก็รีบวิ่งหนีนั่นก็เพราะเคลเลอร์กำลังเดินมาทางพวกเขาเคลเลอร์เนี่ยได้บ่นถึงวิธีการของแดนเซอร์เขาคิดว่าลูคัสมาอยู่กับแดนเซอร์แล้วไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่เขาจึงย้ำว่าแดนเซอร์มีเวลาแค่ซัมเมอร์ในการทำให้ลูคัสเปลี่ยนเป็นคนใหม่ต่อมาแดนเซอร์และลูคัสสอนให้เอเบิลเป็นนักล่าที่เก่งกาจด้วยอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นหลังจากล้มเหลวในความพยายาม 2-3 ครั้งแรกในที่สุดความฉลาดของมันก็ทำให้เอเบิลเริ่มเข้าใจและมันก็สามารถจับเหยื่อได้เป็นครั้งแรกจากนั้นแดนเซอร์ก็ได้บอกกับลูคัสว่าซัมเมอร์ใกล้จะจบแล้วเขาจะต้องกลับไปอยู่กับพ่อและเขาจะต้องปล่อยเอเบิลกลับสู่ธรรมชาติเพราะถึงยังไงมันก็เป็นสัตว์ป่าหุบเขาเป็นบ้านที่แท้จริงของมันนี่จึงทำให้เด็กชายน้ำตาคลอเพราะเขาจะต้องจากเพื่อนของเขาไปอีกครั้งซึ่งไม่กี่วันต่อมาทั้งสองก็เดินขึ้นไปจุดที่สูงที่สุดของภูเขาเพื่อที่จะได้ปล่อยเอเบิลให้บินไปได้ไกลที่สุดให้ออกจากอาณาเขตของเคนลูคัสนำกำไลของแม่มัดไว้ที่เท้าของเอเบิลเผื่อว่าในอนาคตเขาจะได้จำมันได้จากนั้นเขาก็บอกลาเอเบิลอวยพรให้มันเอาตัวรอดได้และหวังว่าสักวันมันจะกลับมาซึ่งในที่สุดเอเบิลก็โผบินขึ้นไปบนฟ้าบินไปไกลแสนไกลเพื่อสอหาบ้านใหม่ของตัวเองจากนั้นเมื่อฤดูหนาวมาถึงสิ่งต่างๆมันยากขึ้นสำหรับเอเบิลเพราะท้องฟ้าและหิมะกลายเป็นสีเดียวกันทำให้แม้แต่สายตาของนกอินทรีก็พลาดพลั้งได้ในขณะเดียวกันลูคัสก็ยังไม่ลืมเพื่อนของเขาเขายังคงดูขนของเอเบิลเพื่อระลึกถึงมันเสมอ และหิมะฤดูหนาวเนี่ยก็ทำให้หลบพ่อไปบ้านหลังเก่าไม่ได้ดังนั้นเขาจึงแอบตามดูพ่อวางกับดักสัตว์จากนั้นก็ปลดกับดักทิ้งเพื่อไม่ให้สัตว์ผู้โชคร้ายมาติดเขากลับมาที่เอเบิลคราวนี้เขาพยายามจับจิ้งจอกแต่ก็พลาดตกน้ำจนต้องตะเกียกตะกายขึ้นมาสภาพเนี่ยน่าเวทนาสุดๆแถมสภาพอากาศในเวลากลางคืนมันก็ทำให้ขนของเขากลายเป็นน้ำแข็งเลยล่ะและเมื่อถึงตอนเช้าเนี่ยหิมะก็ได้เกิดถล่มอีกเอเบิลเลยต้องบินหนีตายอย่างไม่คิดชีวิตอยู่มาวันหนึ่งลูคัสเป็นจุดที่เอเบิลเคยกลับมา แต่เขาก็ยังเห็นขนปีกเพียงอันเดียวจากคราวก่อน แสดงว่าเอเบิลไม่เคยกลับมาที่นี่เลย แต่ถึงอย่างนั้นลูคัสก็วางอาหารไว้และนอนเฝ้ารอการกลับมา ซึ่งเมื่อเขาตื่นขึ้นมาในเช้าอีกวัน ลูคัสก็เห็นหมาป่าตัวหนึ่งอยู่ใกล้ๆเขา เด็กชายตกใจกลัวจึงรีบวิ่งหนี แต่ระหว่างทางเขาก็บังเอิญไปเหยียบกับดักสัตว์ที่พ่อของเขาวางไว้ เสียงกรีดร้องแสนเจ็บปวดของเขา จึงทำให้แดนเซอร์ที่บังเอิญอยู่ใกล้ๆได้ยิน เขาเลยรีบตามเสียงมา และได้ยิงปืนขู่ทำให้หมาป่าตกใจจนหนีไป จากนั้นเขาก็เข้ามาช่วยปลดกับดักออกจากขาของลูคัส ซึ่งหลังจากที่เขาพาเด็กหนุ่มออกไปได้ไม่นาน เอเบิลก็บินกลับมาที่หุบเขา ลูคัสเลยต้องพลาดเจอกับเพื่อนอย่างน่าเสียดาย และการกลับมาบ้านเกิดของเอเบิลเนี่ยก็ถือเป็นการท้าทายเคนพี่ชาย แต่ถ้าว่าคราวนี้เอเบิลก็ไม่กลัวพี่อีกต่อไป เมื่อพี่ชายทำการล่าอยู่เนี่ย เอเบิลก็บินเข้าไปต่อสู้กับเขา ซึ่งถึงแม้ว่าสุดท้ายเอเบิลจะแพ้ แต่ว่าผู้พี่ก็ยอมรับในความกล้าหาญของเขาจนได้ วันหนึ่งแดนเซอร์เล่าเรื่องพี่น้องแห่งสายลมให้ลูคัสฟังในบ้านหลังเก่า เรื่องราวคล้ายกับของเคนและเอเบิลมาก แต่จู่ๆเนี่ยเขาก็หยุดเล่าต่อ นี่จึงทำให้ลูคัสอยากรู้ว่าเรื่องมันจบยังไง แต่แดนเซอร์ก็สอนว่าบางทีการรู้ตอนจบไปก็ไม่ได้อะไร และบางครั้งในชีวิตจริง เราควรเป็นคนเขียนตอนจบเอง ต่อมาในวันหนึ่งแดนเซอร์เห็นพี่น้องนกอินทรีสงบศึกและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ ซึ่งเขาคิดว่านี่เป็นเรื่องอัศจรรย์มาก แต่ในทางกลับกันลูคัสที่อยู่กับพ่อและไม่มีความสุข เขาจึงตัดสินใจจะหนีออกจากบ้านไปอยู่คนเดียว ซึ่งเมื่อเขามาที่บ้านหลังเก่า เพื่อเก็บของส่วนที่เหลือ พ่อของเขาก็ตามมาเจอ และผู้พ่อที่เหลืออดอยู่แล้วเนี่ยเลยยิ่งโมโหหนักขึ้นอีก เมื่อได้รู้ว่าลูคัสแอบหลบมาอยู่ที่นี่ตลอด จากนั้นเคลเลอร์ได้หยิบไม้ขีดขึ้นมาจุด แล้วก็เกิดภาพ flashback ที่ทำให้เราได้รู้ว่าลูคัสเผลอทำไฟไหม้บ้าน แม่ที่ตามเข้ามาช่วยเนี่ยจึงถูกไฟคลอกเสียชีวิต ถึงแม้นี่จะเป็นความผิดของเด็กน้อยเนี่ยแต่เขากลับเลือกที่จะเงียบใส่พ่อมาโดยตลอด และต่อมาเขาก็ได้วิ่งหนีพ่อไปที่หุบเขา ซึ่งพายุก็เกิดโหมกระหน่ำพอดี เคลเลอร์ที่รู้สึกผิดที่ดุลูกแบบนั้น เขาจึงรีบออกไปตามหา ต่อมาขณะลูคัสกำลังปีนเขา เขาก็ได้มองไปที่รังนก และได้เห็นเอเบิลหลบพายุอยู่กับเคน แต่แล้วก็เป็นเวลาเดียวกับที่เกิดหินถล่ม และได้ทำนกตัวหนึ่งร่วงลงมาข้างล่าง ส่วนลูคัสก็ถูกฟ้าผ่าลงมาไกลๆ จนมันทำให้เขาสลบไป ต่อมาเมื่อพายุผ่านพ้นไป นกตัวหนึ่งก็บินมาเกาะอยู่ใกล้ๆเขา และไม่นานมันก็บินจากไป เพราะเคลเลอร์มาถึง ลูคัสนึกว่าเอเบิลเขาจึงเอ่ยปากเรียกชื่อของมัน ผู้พ่อจึงบอกว่าเขาเอง เขากอดลูก และขอโทษสำหรับการเป็นพ่อที่ไม่ดี จากนั้นเมื่อทั้งสองจากไป เราก็ได้เห็นนกอินทรีตัวหนึ่งที่ถูกกองหินทับตาย2-3 ปีต่อมา ลูคัสและเคลเลอร์ได้แก้ไขความสัมพันธ์ และกลับมาเป็นพ่อลูกที่รักกันแล้ว ขณะที่ทั้งสองกำลังขนไม้เพื่อนำไปเป็นฟืนอยู่นั้น ลูคัสก็ได้ยินเสียงนกอินทรีร้อง ลูคัสจึงหยิบถุงมือฝึกนกออกมาใส่ เขาเชื่ออย่างเต็มเปี่ยม และเชื่อมาตลอดว่าเอเบิลยังมีชีวิตอยู่ แต่เคลเลอร์ก็บอกให้เขาเลิกหวังได้แล้ว เอเบิลตายในกองหินถล่มเมื่อครั้งนั้นไปแล้ว เขาอยากให้ลูกลืมมันไป และ move on ไปข้างหน้า แต่แล้วเคลเลอร์ก็หยุดพูดกระทันหัน และบอกให้ลูคัสกางแขนออก เด็กชายสับสน แต่เมื่อเขาหันหลังไป เขาก็ได้เห็นเอเบิลกำลังบินเข้ามาหา มันได้เกาะที่แขนของลูคัสและได้ร้องทักทาย ลูคัสดีใจมาก เคลเลอร์เองก็ด้วย แต่ลูคัสก็รู้ว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องปล่อยเพื่อนไปตลอดกาล ซึ่งแดนเซอร์ที่ผ่านมาเห็น เขาก็ปลื้มใจ เพราะครั้งหนึ่งลูคัสใจสลายที่จะปล่อยเอเบิลไป แต่ครั้งนี้ลูคัสได้เรียนรู้แล้วว่าการปล่อยวางคืออะไร หลังจากถอดกำไลข้อมือออก เขาก็ปลดปล่อยเอเบิลเป็นอิสระตลอดกาล และเอเบิลก็โผบินไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง ในฐานะราชาแห่งหุบเขา จากนั้นในฉากสุดท้ายเอเบิลและนกอินทรีตัวเมีย ทั้งสองอยู่ในรัง และกำลังเฝ้ารอการฟักตัวของว่าที่เจ้าชาย และแล้วหนังก็จบลง